ดวงขาขึ้นได้เงินก้อนโต มั่งคั่งร่ำรวย เปิดราศีที่หมอช้างเคาะแล้ว ต้นปีหน้าเป็นนาทีทองเรื่องงาน มีเกณฑ์รวยแบบไม่รู้ตัว หมอช้างชี้ราศีไหน ต้นปีหน้านาทีทองเรื่องงาน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มั่งคั่งร่ำรวย หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้โพสต์ข้อความ ไฮไลท์ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีเมษ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ต้นปีนาทีทองเรื่องงาน คิดจะทำอะไรต้องรีบลงมือ เป็นช่วงที่ดวงมีตัวช่วย ผลักดันสู่ความสำเร็จได้ดี การเงินโดยรวมมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าที่เคย